สวัสดีครับ ผม Ampstudios+ นะครับ วันนี้นำผลงานเก่าเมื่อของปี 2018 ครับ มาให้ชม เป็นงานหัวและวาดกล่องของเลโอ เรกูลัสครับ ก็จะเป็นงาน custom เล็กๆน้อยๆ พร้อมกับทำฉากประกอบกับหัวเรกูลัสด้วย ถือว่ามีความท้าทายครับกับสมัยก่อน ที่ยังไม่ค่อยเก่งนัก ก็เป็นอีกงานที่ทำเต็มที่เช่นเคยครับ ก็เดี๋ยวไปชมภาพกันต่อเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Ampstudios+ ด้วยนะครับ ไว้คราวหน้ามีคลิปใหม่มาให้ชมกันครับ รอตัดต่อแป๊บครับ สวัสดีครับ